ครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการทำเงินฟรี True Money Wallet นะครับหนึ่งร้อยบาทที่ผมได้รับเงินมาล่าสุดเลยทำแบบไหนอย่างไรถึงจะได้รับเงินเข้า True Money Wallet เดี๋ยวเราไปดูในคลิปนี้กันฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับสำหรับขั้นตอนแรกเลยเนี่ยเราต้องดาวน์โหลดแอปที่ใช้ในการทำเงินเข้า True Money Wallet กันก่อนนะครับตัวแอปจะดาวน์โหลดได้ฟรีบนมือถือ Android เท่านั้นนะครับในส่วนของ Google Play Store ใครที่ต้องการดาวน์โหลดเนี่ยก็ให้เราพิมพ์ชื่อดาวน์โหลดตามในคลิปได้เลยนะครับผมจะขึ้นชื่อไว้ให้แล้วก็มีรูปแอปไว้ให้สามารถค้นหาติดตั้งดาวน์โหลดเองได้เลยนะครับสำหรับตัวแอปที่ผมใช้ในการทำเงินหนึ่งร้อยบาทล่าสุดเนี่ยผมถอนจากแอปนี้เลยนะครับมีชื่อว่า Step Go รับรางวัลจากการก้าวเดินนะครับตรงนี้เนี่ยเราสามารถดาวน์โหลดตามชื่อนี้ได้เลยนะครับดาวน์โหลดแอปได้ฟรีนะครับไม่มีการเสียเงินในการดาวน์โหลดและก็สมัครได้ฟรีวิธีการสมัครของแอปนี้เนี่ยผมได้ทำคลิปสอนไว้ให้ด้านล่างคลิปนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสามารถกดเข้าไปดูขั้นตอนวิธีการทำเงินในคลิปได้เลยว่าต้องทำแบบไหนอย่างไรถึงจะทำเงินได้นะครับโอเคนะครับพอเราสมัครเสร็จนะครับก็ให้เราเข้ามาดูที่เมนูด้านล่างนะครับจะมีหน้าหลักรายงานและก็ของฉันนะครับให้เรากดมาที่เมนูของฉันก่อนเลยนะครับพอเรากดเข้ามาแล้วนะครับตรงนี้เนี่ยจะมีในส่วนของคำว่ากรอกรหัสเชิญการกรอกรหัสเชิญหรือว่าเป็นการป้อน ไอ ดี คำเชิญเพื่อนเนี่ยจะได้รับ ห้าพัน เหรียญทองตรงนี้เนี่ยเราจะใส่หรือว่าไม่ใส่ก็ถอนเงินได้นะครับตามความสะดวกความถนัดของเพื่อนๆได้เลยเนาะถ้ามี ไอ ดี ของเพื่อนก็ใช้ของเพื่อนก่อนได้นะครับตรงนี้ผมไม่ได้บังคับแล้วก็ไม่ได้ในส่วนของรหัสโค้ดเนี่ยจะกรอกของผมหรือว่าไม่กรอกก็ได้นะครับในส่วนของรหัสโค้ดนะอันนี้ก็ตามความสะดวกได้เลยต่อมานะครับเรามาดูที่การถอนเงินกันก่อนนะครับก็กดมาที่ของฉันนะครับแล้วก็กดมาที่การถอนเงินตรงนี้นะจะมีคำว่าถอนเงินนะครับในส่วนของคะแนนของเราในการถอนเงินจะเริ่มต้นที่สิบ บาทถึงห้าร้อยบาทนะครับสิ่งที่เราจะต้องมีในการถอนก็คือคะแนนเหรียญทองและก็เพชรนะครับประวัติการถอนเงินนะครับก็กดดูที่ด้านบนขวาได้เลยนะครับเป็นบันทึกการถอนเงินนะครับในส่วนของเดือนเมษายนนะครับหรือว่าเดือนสี่เนี่ยในปีสองพันยี่สิบสี่เนี่ยผมถอนไปสามรายการเนาะห้าร้อย สองร้อย และก็หนึ่งร้อยบาทนะครับรวมเป็นแปดร้อยบาทในการถอนที่ผ่านมานะครับก็เริ่มถอนในวันที่แปดเดือนสี่นะครับวันที่สิบเดือนยี่สิบเดือนสี่นะครับแล้วก็ยี่สิบหกเดือนสี่นะก็ได้รับทั้งสามรายการการถอนเงินก็ยังปกติเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของยอดการถอนเงินสิบบาทนะครับสิบบาทเนี่ยจะต้องใช้ในส่วนของคะแนนเหรียญทองนะครับอยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่น นะครับอันนี้เราก็สามารถทำแล้วก็ถอนได้เลยนะครับสองอ่าในส่วนของรายการที่สองเนี่ยจะเป็นหนึ่งร้อย สองร้อย ห้าร้อยเรียงลงไปตามลำดับเนาะก็ทำตามเงื่อนไขได้นะครับต่อมานะครับเรามาดูที่เมนูหน้าหลักนะครับในการสร้างรายได้นะครับในส่วนของแอปนี้ทำอย่างไรเมนูแรกๆนะครับหน้าหลักนะครับด้านบนเนี่ยเขาจะมีให้เราดูนะฮะก็จะมีรางวัลจากการเช็คอินนะครับคะแนนของเราตรงนี้นะครับรางวัลจากการเช็คอินเนี่ยก็จะมี คะแนนตั้งแต่ สามร้อย ขึ้นไปนะครับให้เรากดรับคะแนนทุกวันเลยนะครับกดเช็คอินตรงนี้นะครับแนะนำให้เรากดทุกวันต่อเนื่อง สามสิบ วันนะครับจะได้รับถึง สองหมื่น เหรียญทองเลยนะครับส่วนในส่วนของคะแนนที่มันขึ้นตรงนี้นะครับเราก็สามารถกดรับได้เลยนะนี่ครับกดรับแบบนี้รับรางวัลคูณสองได้ด้วยนะครับแล้วก็กดรับเพิ่มเติมได้จากการดู ad โฆษณาหรือว่าวิดีโอนะครับในส่วนของตรงนี้นะครับผมก็จะเป็นในส่วนของการเดินของเราในแต่ละวันนะครับเมื่อเราเปิดอินเทอร์เน็ตเปิดแอปนะครับผมแล้วก็ดับหน้าจอไว้เนี่ยเราสามารถนับก้าวที่เราเดินได้นะครับพอเรานับก้าวเนี่ยมันก็จะเป็นในส่วนของตัวเลขขึ้นมานะครับอันนี้ผมนั่งอยู่กับที่นะแล้วก็ทำการเขย่าหน้าจอมือถือแบบนี้นะครับตัวเลขเนี่ยมันก็ขึ้นแบบนี้เลยเห็นไหมนะครับจากเลขศูนย์มา ยี่สิบ สามสิบนะครับผมอันนี้ก็เป็นตัวเลขที่ได้รับจากการเดิน หรือว่าการเขย่าหน้าจอที่มันขึ้นแบบนี้นะครับแต่ถ้าของใครนะครับทำการเขย่าหน้าจอแบบผมแล้วเนี่ยตัวเลขไม่ขึ้นก็ลองเปลี่ยนเป็นการเดินดูนะครับในการเดินก็คือเปิดเน็ตเปิดแอปขึ้นมานะครับแล้วก็ทำการเดินนะครับพอมันขึ้นตัวเลขตรงนี้แล้วเนี่ยเราก็สามารถกดแลกเปลี่ยนเหรียญทองตรงนี้ได้นะครับมันก็จะเป็นคะแนนเหรียญทองด้านบนที่จะเอาไว้ใช้ในการแลกเปลี่ยนเป็น True Money Wallet นะครับต่อมานะครับเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับตรงนี้ก็จะมีการทำรายได้ที่เยอะที่สุดนะครับก็คือการเชิญเพื่อนหนึ่งคนสามารถรับได้สูงสุดถึง สองแสนเจ็ดหมื่น เหรียญทองนะครับหรือประมาณ ยี่สิบสอง บาทนะครับต่อหนึ่งคนเลยนะครับใครที่อยากมีรายได้ตรงนี้เพิ่มเนี่ยก็เข้ามาที่ตรงนี้เลยแล้วก็ทำการกดเชิญทันทีนะครับคัดลอกข้อความตรงนี้นะคัดลอกเนื้อหานะครับแชร์ไปยังช่องทางออนไลน์ในมือถือของเพื่อนๆได้เลยนะครับตามความถนัดความสามารถของเพื่อนๆได้นะครับในการแนะนำหรือว่าเชิญเพื่อนนะครับรางวัลที่เราจะได้รับ สองแสนเจ็ดหมื่น เหรียญทองเนี่ยเขามีรางวัลให้เราดูตรงนี้ว่าเราจะได้รับอย่างไรวิธีการรับรางวัลคำเชิญนะครับข้อหนึ่งข้อสองข้อสามข้อสี่เรียงลงไปตามลำดับตรงนี้ได้ในการเชิญเพื่อนนะครับก็จะได้รับในส่วนของเพชรด้วยนะแล้วก็ทำตรงนี้เพิ่มได้เลยนะครับอันนี้คือการเชิญเพื่อนเนาะเราจะทำหรือว่าไม่ทำก็ได้นะสำหรับการเชิญนะครับแต่ว่ามันมีเงื่อนไขในส่วนของการถอนเงินด้วยนะครับในส่วนของภารกิจการเชิญเพื่อนนะครับต่อมานะครับการเล่นบัตรขูดลุ้นโชคนะครับอันแรกเนี่ยจะเป็นการวงล้อนะในการหมุนวงล้อรับในส่วนของคะแนนแล้วก็กดเริ่มในการหมุนวงล้อได้เลยนะครับสิบครั้งนะครับผมในการหมุนวงล้อเนาะอันนี้เราก็กดหมุนได้เลยนะครับจะได้รับคะแนนเหรียญทองขึ้นมาแบบนี้นะครับถ้าของใครขึ้นเป็นรับรางวัลคูณสามนะครับตรงนี้เราก็กดรับคูณสามได้เลยนะครับต่อมาการเล่นบัตรขูดลุ้นโชคนะครับอันนี้ก็มีโอกาสที่เราจะได้รับในส่วนของสิบดอลลาร์ฟรีๆด้วยนะครับในการลุ้นรับตรงนี้เนี่ยเราจะต้องเจอในส่วนของตัวจรวดตรงนี้นะครับให้ครบหกอันนะเขามีบอกตรงนี้นะครับมียอดเงินสองร้อยคะแนนหนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยแล้วก็แปดสิบ สี่สิบเนาะวิธีการเล่นเนี่ยก็ขูดบัตรแบบนี้เลยนะครับต้องเจอตัวจรวดหกอันนะถึงจะได้รับเงินสิบดอลลาร์ถ้าเราเจอสามอันเนี่ยก็จะได้รับเหรียญทองหนึ่งร้อยเหรียญทองคูณสองได้ด้วยนะครับอันนี้คือการเล่นนะครับแล้วก็เล่นแบบนี้ไปเรื่อยๆได้นะครับสำหรับการเล่นไม่ได้ยากเลยนะครับต่อมานะครับผมก็เป็นการหมุน super slot นะครับอันนี้ก็จะได้รับเหรียญทองเหมือนกันนะครับสิบครั้งต่อวันนะครับแล้วก็กดเริ่มหมุนได้เลยแล้วเราก็จะได้รับเหรียญทองขึ้นมานะครับผมได้รับมาที่หนึ่งร้อยเหรียญทองนะเราสามารถกดรับรางวัลสองเท่าได้เลยนะครับอันนี้คือการเล่น super slot นะครับต่อมาก็จะมีการดาวน์โหลดแอปและลองเล่นนะครับการดูโฆษณาทำเงินนะครับกดรับคะแนนเหรียญทองนะครับ รับรางวัลจากการเดิน ห้า ครั้งนะครับ สุ่มกาชาปองนำโชคนะครับ สมบัติลึกลับ จับรางวัลฟรี สิบ ครั้งนะครับ เล่นบัตรขูด ยี่สิบ ครั้ง เล่นสล็อตครบ สิบ ครั้งนะครับ สมบัติลึกลับ เก้า ครั้งนะครับผม แล้วก็สุ่มกาชาปองทำภารกิจตรงนี้เพิ่มได้ในการรับในส่วนของคะแนนเหรียญทองแล้วก็จำนวนเพชรนั่นเองนะครับ เรามาดูในส่วนของเมนูที่สองในการรายงานนะครับว่าการเดินของเราเนี่ยเราเดินไปทั้งหมดเท่าไหร่นะครับ ในเดือนนี้นะครับผมของผมยังไม่ขึ้นนะ เพราะว่ามันเริ่มต้นเดือนใหม่นะครับ ในส่วนของเดือนพฤษภาคมนะ เดือนที่แล้วเนี่ยเป็นเดือนเมษาเนี่ยผมเดินไปทั้งหมด เจ็ดหมื่นเก้าพันสามร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ก้าวเลยนะครับ ก็เฉลี่ยให้เราดูตามนี้เลยในส่วนของการเดินนะ อันนี้เพื่อนๆลองเข้ามาทำดูได้นะครับ เรามาดูการถอนเงินอีกรอบหนึ่งนะครับว่าในการถอนเนี่ยเราต้องทำเงื่อนไขอะไรบ้างในการถอนแต่ละรายการ เริ่มจาก สิบ บาท เมื่อเรามียอดในส่วนของคะแนนนะครับเหรียญทองครบตามจำนวนทุกรายการแล้วนะ แล้วก็เพชรครบตามจำนวนแล้วเนี่ยเราอยากจะทำการถอนเงินนะครับ มันยังมีเงื่อนไขเพิ่มเติม รายการ สิบ บาทเนี่ยครับคุณจะต้องทำการรับชมวิดีโอโฆษณานะครับในวันที่เราทำการถอนเนี่ยอย่างน้อย แปดสิบ ครั้งเลยนะครับในการถอนเงิน ต่อมา หนึ่งร้อย บาทนะครับคุณจะต้องทำการเชิญเพื่อนให้ครบ สิบ คนใน หนึ่ง วันนะครับ สองร้อย ก็เหมือนกันนะ สิบ คน หนึ่ง วันนะครับ แล้วก็ ห้าร้อยสิบ คน หนึ่ง วันนะครับ ต้องทำการเชิญเพื่อนให้ครบถึงจะทำการแลกเงินได้ แล้ววิธีการแลกเงินทำอย่างไรนะครับ ก็คือให้เราใส่เบอร์ wallet ในการรับเงินได้เลยนะครับ ไม่ต้องพิมพ์ชื่อ wallet นะครับ อันนี้ก็เป็นการใช้งานของแอป Step Go นะครับ เพราะว่ารูปแบบการถอนเงินเนี่ยเขามีการปรับเปลี่ยนใหม่จากเมื่อก่อนนะครับ ที่มีแค่เหรียญทองแล้วก็เพชรเนี่ยแลกได้เลย ตอนนี้ก็เปลี่ยนเป็นการเพิ่มในส่วนของการเชิญเพื่อนเข้ามาด้วยนะครับ ก็อยากให้ทางแอปเนี่ยโปรโมทนะครับมากขึ้นนะครับ มันก็เลยเพิ่มตรงนี้เข้ามานะครับ ใครที่ดูแล้วเนี่ยมองว่ามันยากเกินไปก็เลื่อนผ่านได้นะ ไปทำแอปตัวอื่นได้ เพราะว่ายังมีอีกหลายๆแอปนะครับที่สามารถทำเงินเข้า True Money Wallet ได้นะครับ วันนี้ก็มาอัปเดตให้เท่านี้นะครับ ในส่วนของแอป Step Go ยังทำเงินได้ปกติเหมือนเดิมนะครับ ใครสนใจฝากกดไลค์กดติดตามเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ